ทีนี้นะลูกบางคนเนี่ย ถ้าเจอแบบนี้นะหนูต้องแยกตัวประกอบแบบแบบตั้งสังเคราะห์ถูกไหม แต่ว่า ครูอยากให้หนูสังเกตนิดนึงก่อนที่หนูจะแยกเนี่ยเพื่อหนูจะใช้วิธีนี้ได้ ในกรณีที่มีสี่พจน์ ในกรณีที่มีสี่พจน์อย่างเงี้ยสี่พจน์นะคะ หลักการนะ ถ้ามีสี่พจน์เนี่ย ให้หนูดูแนวโน้ม ดูแนวโน้ม สัมประสิทธิ์ของมันอย่างเงี้ยไอ้นี่หนึ่งไอ้นี่สองไอ้นี่หนึ่งไอ้นี่สองดูคร่าวๆก่อน หนึ่งสองหนึ่งสองอย่างเงี้ย แสดงว่าหนูอาจจะจับคู่ได้ เพราะฉะนั้นนะคะถ้ามีสี่พจน์เนี่ยให้จับคู่ก่อน ให้จับคู่ก่อน อ่ะครูดึงลบออกนะ อ่ะให้จับคู่ก่อนตรงนี้งงไหม จับคู่ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีสี่พจน์เนี่ยให้จับคู่ แล้วดึงตัวร่วม ซึ่งดึงตัวร่วมเนี่ยนะ ถ้าจับคู่ถูก จะดึงได้สองรอบ อ่ะดูก่อนเนาะถ้าคุณจับคู่ถูกนะครับ อย่างนี้นะ อันนี้จับคู่ก่อนนะอ่ะดึงตัวร่วมดึงอะไรออก อันนี้ดึงรอบแรกดึงอะไรออก x กำลังสอง เหลืออะไร x บวกสองก้อนนี้ดึงไม่ได้ครูลอกมาถูกไหม เห็นไหม จากนั้นครูดึงรอบที่สองอะไรเหมือนกันไอ้นี่เหมือนกันถูกไหมลูก ดึงออกมากลายเป็นอะไร ดึง x บวกสองออกเห็นไหมหนูเหลืออะไรลูก x กำลังสองลบเลขหนึ่งถูกไหม ใช่ป่ะ แล้วตรงนี้หนูแยกต่อเองได้แล้วยัง ได้แล้ว ก็จบ โดยที่ไม่ต้องตั้งหาสังเคราะห์ แต่ให้สังเกตนิดนึงนะแบบหนึ่ง สอง หนึ่ง สองไม่ใช่หนูไปเจอแบบนี้อาจจะทำไม่ได้นะลูก อย่างเงี้ยหนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า อาจจะไม่ได้ โอเคไหมมันต้องเหมือนเป็นอัตราส่วนด้วยกันหรือหนูอาจจะไปเจอก็ได้ หนึ่ง สอง สองกับสี่อัตราส่วนก็คืออะไรหนึ่ง สองอาจจะได้ นึกออกไหม จะได้ไม่ต้องไปนั่งเสียเวลาหาค่า c นั่งหากำตัวกำตัวกำตัว ใช่ไหมเพราะถ้าหนูตั้งหาสังเคราะห์หนูต้องไปนั่งหาค่า c ทีละตัวถูกไหมลูกเสียเวลาถ้าเกิดแยกได้ก็ให้แยก นะถ้าเกิดแยกได้ก็ให้แยกเผื่อเจอ เผื่อเจอ ไปก่อน งงไหมเห็นเลี้ยง อ่ะเปิดต่อมาหน้าสี่สิบเจ็ดถ้าเสร็จแล้วนะ เข้าเรื่องละการแก้สมการ การแก้สมการถ้าหนูไปดูแผนที่ความรู้มีกี่แบบลูกแก้สมการ กลับไปดูซิ ในบทนี้มีกี่แบบ มีอะไรบ้างกำลังหนึ่ง กำลังมากกว่าเท่ากับสองแล้วก็อะไรค่าสัมบูรณ์ใช่ไหมมีสามแบบนะ อ่ะอันแรกก่อนเลยกำลังหนึ่งลูกอยู่ในหน้าสี่สิบเจ็ดนะคะ ในตัวอย่างข้อที่เท่าไหร่ข้อที่หกโอ้ ไปทำมาทำมาได้กลับไปเรียนมหนึ่งเนอะ
สองรอบแล้วก็เป็นนั่น
มอะไรอ่ะไม่รู้อ่ะมต้นเนี่ยแหละสักมหนึ่งอ่ะกูจำไม่ได้
โฟกัส
อ่าดูดู สอง x ลบห้าเท่ากับสามเออตัวอย่างข้อที่หกเนาะ สมการกำลังหนึ่ง สอง x ลบห้าเท่ากับสามคูณกับ x ลบสี่ตอบเลยลูก x เท่ากับอะไรเจ็ดโอ้ยง่ายขนาดเนาะ ข้อสอบไม่ออกนะอย่างเงี้ยให้รู้ไว้ว่าเป็นสมการกำลังหนึ่ง นะคะ ต่อมาข้อสองใหญ่นะคะ สมการกำลังที่มากกว่าสองนะมากกว่าเท่ากับสอง วิธีการทำครูเขียนให้แล้วอะดอกจันไว้นะทำโดยอะไรนะคะ ทำโดยย้ายฟากใดฟากหนึ่งให้เป็นศูนย์ก่อนนะต้องย้ายฟากใดฟากหนึ่งเป็นศูนย์ก่อน แล้วทำไงต่อ แยกตัวประกอบใช่ไหมแล้วจับแต่ละวงเล็บเท่ากับศูนย์อ่ะยกตัวอย่างที่เจ็ด ตัวอย่างข้อเจ็ด x กำลังสองบวกอะไร ห้า x บวกหกเท่ากับศูนย์ ย้ายฟากใดฟากหนึ่งให้เป็นศูนย์แล้วถูกไหมลูกหนูก็แยกตัวประกอบ อันนี้ตัวอย่างข้อที่เจ็ดนะ x ตอบอะไรลูก ลบสามกับลบสอง ใส่เซตด้วยนะใส่เซตด้วยนะเป็นที่มหกแล้วนะ ใส่เซตด้วยนะ โอเคไหม อ่าทีนี้ถ้าเกิดหนูแยกไม่ออกเกี่ยวกับกำลังสองนะคะหนูก็ต้องใช้สูตรช่วยนะในกรอบนะเห็นในกรอบใช่ไหม อ่าจดสูตรลงไปในกรอบนะคะเห็นครูตีกรอบใช่ไหม อ่า ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์ ลบ b บวกลบ root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วนด้วย สอง เอ นะถ้า b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี มากกว่าศูนย์แปลว่ามีสองคำตอบ ถ้าเท่ากับศูนย์แปลว่ามีหนึ่งคำตอบ ถ้าน้อยกว่าศูนย์แปลว่าไม่มีคำตอบ ไม่มีคำตอบในระบบจำนวนจริงนะลูก ไม่มีคำตอบในระบบจำนวนจริงนะ จดไปในกรอบเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวอย่างข้อที่แปดเนี่ย หนูสามารถจะใช้สูตรก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าหนูแยกตัวประกอบได้ให้แยกแต่นี้ครูให้เอามาให้เรียนรู้นะ x ก็กลายเป็นลบ b a เป็นหนึ่ง b เป็นห้า c เป็นหก ก็กลายเป็นลบ b บวกลบ root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วนด้วย สอง เอ กลายเป็นยี่สิบห้าลบยี่สิบสี่ก็เหลือ เหลือหนึ่งนะเหลือหนึ่งรูทหนึ่ง รูทหนึ่งถอดมาได้เลขหนึ่ง คำตอบมีสองตัวลูกลบห้าบวกหนึ่งส่วนสอง กับลบห้าลบหนึ่งส่วนสอง ไอ้นี่ก็ลบห้าบวกหนึ่งเป็นลบสี่ลบสี่หารสองก็เหลือลบสอง ลบห้าลบหนึ่งเป็นลบหกลบหกหารสองก็เป็นลบสาม ข้อนี้ก็ตอบลบสองกับลบสาม สังเกตตัวอย่างข้อที่เจ็ดกับข้อที่แปดเนี่ยโจทย์อันเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าหนูแยกตัวประกอบได้ก็แยกยกเว้นจนปัญญาจริงๆค่อยใช้สูตร ยกเว้นจนปัญญาจริงๆนะค่อยใช้สูตรนะ อ่ามาข้อเก้า ลองทำซิทำไงข้อเก้ากำลังอะไรเนี่ย กำลังสามก็ถือว่ามากกว่าเท่ากับสองหนูต้องย้ายฟากใดฟากหนึ่งให้เป็นอะไร ศูนย์ แต่ข้อเก้าเนี่ยตัวอย่างข้อที่เก้าหนูแยกตัวประกอบเลยได้ไหมลูก ไม่ได้หนูต้องใช้อะไรมาช่วย หารสังเคราะห์ถูกไหม หรือถ้าใครจะจับคู่ได้ก็ลองจับก็ได้จับคู่แล้วก็ชากออกก็ได้แล้วแต่นะแล้วแต่นะในห้องสอบไม่มีใครบังคับ หนูจะจับคู่แล้วก็ดึงตัวร่วมออกก็ได้ ใครตั้งหารสังเคราะห์ก็ได้ C ที่เป็นไปได้มีอะไรบ้างหนึ่งลบหนึ่ง สองลบสอง สามลบสาม หกลบหก หรือบางคนบอกว่าดูแนวโน้มแล้ว หนูน่าจะจับคู่ได้ ก็จับ
ติดลบหรือเปล่า
อะ
ไม่ติดลบ
อะไรนะ
ติดลบหรือเปล่า
ติดรูทหรือเปล่าไม่ไม่ไม่ ตรงนี้
นะ
อันอันนี้ข้อเก้านะ อ๋อติดรูทเปล่าเออติดติด ติดรูทติดรูทคำตอบคือติดรูทรูทสาม อันนี้ต้องเป็นศูนย์ อ่าถ้าบางคนทำนี้ต้องสุ่ม C มา C เป็นเลขอะไรลูก เท่าไหร่นะสองเพื่อนบอกว่าหนูทำจะได้เลขสอง ก็บวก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  อ่าแสดงว่าเพื่อนจะแยกได้เป็น x ลบสอง x กำลังสองลบสามเท่ากับศูนย์ใช่ไหมเพราะนี่คือเรื่องสมการแล้วนะจับเท่ากับศูนย์นะไม่ได้แยกตัวประกอบนะ อ่ะอันนี้ก็แยกต่อ ก็กลายเป็น x ลบรูทสามกับ x บวกรูทสามแสดงว่า x ของหนูตอบอะไรบ้างลูก ก็ตอบเลขสอง รูทสามแล้วก็ลบรูทสามใช่ไหม หรือบางคนบอกครูดูแนวโน้มหนึ่ง สองอัตราส่วนหนึ่ง สองลองดู ครูก็จับคู่นะคะ แล้วครูก็ดึงตัวร่วมออก อันนี้ก็ดึงตัวร่วมออก ดึงรอบแรกอ่ะดึงรอบสองหน้าตาเหมือนกันดึงออกเลย อ่ะแยกได้ต่อ ก็ได้เท่ากัน แล้วแต่หนูทำแบบไหนก็ได้ ถ้าหนูนึกถึงวิธีนี้ไม่ได้ไอเนี่ยคือวิธีที่หนูใช้ปกติ นะคะแล้วแต่นะในห้องสอบไม่มีใครว่าอะไร อันนี้คือตัวอย่างข้อที่เก้านะ เนี่ย อะไรไม่รู้ครูไม่เข้าใจ อ่ะดูหน้าห้าสิบนะลูก การแก้อสมการนะคะหน้าห้าสิบเนาะอันแรกเลยอะสมการกำลังหนึ่งอ่ะทำตัวเป็นเด็กมสามแก้มาให้หน่อยได้ไหม ทีนี้อะสมการกำลังหนึ่งเขียนนิดนึงเขียนนิดนึงต้องมีเส้นจำนวน เขียนต่อไปนิดนึงลูกอ่ะสมการกำลังหนึ่งนะต้องมีเส้นจำนวน ต้องมีเส้นจำนวนมาเกี่ยวข้อง อ่ะสมการกำลังหนึ่งนะลูกต้องมีเส้นจำนวนมาเกี่ยวข้อง ต้องมีเส้นจำนวนมาเกี่ยวข้อง นะตัวอย่างข้อที่สิบ อ่ะครูลอกโจทย์สาม x บวกสอง มากกว่าเท่ากับหนึ่งลบสองอ่ะหนูแก้ธรรมดากลายเป็นเท่าไหร่ สาม x บวกสอง x หนึ่งบวกสองใช่ไหม ทีนี้หนูจะมีเส้นจำนวนแบบปกตินะคะ สามส่วนห้า หัวทึบหัวโบก มีเท่ากับเนี่ยหัวทึบหัวโบก ทึบ ไอ้นี่อ่านว่าอะไร x มากกว่าเท่ากับสามส่วนห้าแปลว่าวิ่งซ้ายวิ่งขวา x มากกว่าวิ่งขวา อันนี้คือรูปที่เป็นเส้นจำนวนถูกไหม แต่เวลาหนูตอบหนูตอบอะไรลูก ปิดสามส่วนห้าถึง infinity พอวิ่งไปจนสุดเลขอะไรหนูนะ อันนี้อาจจะมีเส้นจำนวนมาเกี่ยวข้องนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นอสมการกำลังตั้งแต่สองขึ้นไป เขียนไปข้างๆนะกำลังตั้งแต่สองขึ้นไปนะคะ เอาให้เสร็จก่อน นะ ให้ย้ายฟากใดฟากหนึ่งเป็นศูนย์ เขียนยาวนิดนึงนะ ให้ย้ายฟากใดฟากหนึ่งเป็นศูนย์ กลับไปตรงข้อสองนะลูกให้ย้ายฟากใดฟากหนึ่งเป็นศูนย์ แล้วแยกตัวประกอบ แล้วแยกตัวประกอบ และและและ ต้องมีเส้นจำนวน และต้องมีเส้นจำนวน เขียนรูปนี้ลงไป บวกลบบวกจากขวาวิ่งไปซ้าย และต้องมีเส้นจำนวนบวกลบบวกจากขวาวิ่งไปซ้ายนะลูก เพราะฉะนั้นถ้าเป็นกำลังหนึ่งไม่มีบวกลบบวกนะ แต่ถ้ากำลังตั้งแต่สองขึ้นไป หนูต้องมีบวกลบบวกแล้วไม่ต้องมาถามกูแอมเนอร์ แยกให้แล้วนะ เห็นนะ กำลังหนึ่งเขียนปกติถ้าเป็นกำลังสองขึ้นไปหนูต้องเป็นเส้นจำนวนแบบนี้ นะคะ อ่าตัวอย่างข้อที่สิบเอ็ด ข้ออะไรมา ย้ายฟากใดฟากหนึ่งเป็นศูนย์อยู่แล้วอ่ะแยกตัวประกอบ x กับ x สองกับหนึ่งบวกกับบวก อ่ะริมเส้นจำนวนมีอะไรลูกใส่ค่าวิกฤต มีอะไรคะ ลบสองกับเลขลบหนึ่งถูกไหม ใส่อะไรบวกลบบวก ไอ้นี่หัวทึบหัวโปก ทึบ ดูทั้งก้อนนี้ทั้งก้อนนี้มากกว่าหรือเท่ากับหรือน้อยกว่าศูนย์